สวัสดีค่ะ เซลเดือน ฮอนด้า อุบลนะคะ วันนี้เดือนจะพา มาชมรถยนต์ Honda All New Accord ของเรา เดี๋ยวเดือนจะพาเดินดูรอบคันนะคะ ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเลย เรามาดูกันค่ะว่ารถคันนี้รุ่นนี้เจนนี้นะคะ มีอะไรเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้ากันเลย รุ่นที่เดินจะพาเดินดูวันนี้จะเป็น e:HEV RS นะคะ จะเป็นรุ่นท็อปสุดเลย เรามาดูด้านหน้ากันเลยค่ะว่าด้านหน้ามีอะไรเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงบ้าง อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกระจังหน้านะคะ แล้วก็กันชนหน้าก็จะมีการออกแบบใหม่ มีเซ็นเซอร์ให้รอบคันเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไฟหน้าค่ะ ชายกันชนด้านล่างนะคะ ก็จะตกแต่งเป็นสีดำ เงาแบบนี้เลยนะคะ มีสัญลักษณ์ RS โอเคค่ะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของล้อ ล้อจะเป็นล้ออัลลอยขอบขอบ สิบแปด นิ้วนะคะ จะได้ลายนี้เลย ชายกันชนด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ เพิ่มเติมนะคะ ก็จะมี ไฟมือเปิดประตูด้านนอกตรงนี้ด้วยนะคะ แบบนี้เลย มาที่ด้านหลังค่ะ ด้านหลังกันชนหลังก็จะ ออกแบบใหม่นะคะ ก็จะมี ชายสีดำเหมือนเดิม แล้วก็ถัดมาค่ะก็จะเป็น ไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี นะคะ จะเป็น เส้นแบบนี้เลย ดูสวยงามค่ะ โดดเด่น สปอยเลอร์หลังสีดำ แล้วก็จะมีหลังคาซันรูฟให้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเดินจะพาไปดูห้องสัมภาระท้ายกันค่ะ ห้องสัมภาระท้ายของเราก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะคะ ก็จะกว้างให้เหมือนเดิม ก็จะทำให้กว้างเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เพิ่มเติมก็คือสามารถพับเบาะโดยสารด้านหลังได้นะคะ เราดึงสลักตรงนี้เลย แล้วก็มีไฟส่องสว่างห้องสัมภาระท้ายค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่เก็บชุดปะลมยางค่ะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น e:HEV นะคะ จะไม่มียางอะไหล่ให้ จะก็จะเป็นชุดปะลมยางฉุกเฉินให้ นี่ก็จะเป็นตำแหน่งกล้องค่ะ โลโก้ H-Mark ก็จะมีขอบสีฟ้าให้แบบนี้นะคะ ทั้งหน้าแล้วก็หลังเลยโอเค อันนี้ก็จะเป็นภายในห้องโดยสารนะคะ รุ่นนี้นะคะก็จะมีไฟสร้างบรรยากาศในห้องโดยสารหรือไฟ Ambient Light นะคะ จะปรับได้สิบเฉดสี แล้วก็เราสามารถตั้งสีได้เลย หรือเราจะแรนดอมก็ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเบาะโดยสารตอนหน้ามีปุ่มปรับพนักพิงเบาะให้ด้วยนะคะ มีแอร์หลังค่ะ ยู เอส บี ด้านหลังสองจุด จะเป็นแบบ Type C นะคะ ภายในจะเป็นสีดำนะคะ เบาะหนังสีดำตกแต่งด้วยว่าอ่าได้สีแดงให้ แบบนี้เลย เวลาเราเปิดประตูนะคะ ก็จะมีไฟสีส้มให้แบบนี้ เปิดประตูด้านไหนนะคะ ด้านนั้นก็จะเป็นสีส้มแบบนี้เลย มีม่านบังแดดด้านหลังให้เหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูภายในด้านหน้ากันค่ะ ว่าภายในด้านหน้ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นแผงประตูด้านหน้านะคะ มีเซตเบาะให้เหมือนเดิมค่ะ สองตำแหน่ง ปุ่มควบคุมกระจกมองข้าง ปุ่มเซ็นทรัลล็อก ล็อกกระจก แล้วก็ควบคุมกระจกสีบานเหมือนเดิม อันนี้ก็จะเป็นเบาะนี่ก็จะเป็นภายในนะคะ การตกแต่งภายในหน้าจอค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเดินจะสตาร์ทรถนะคะ ให้ดูเครื่องเสียง แล้วก็ให้ดูในส่วนของมาตรวัดเรือนไมล์ของเรานะคะ แล้วก็จะให้ดูไฟด้านนอกด้วยค่ะ โอเค ปุ่มสตาร์ทของเรานะคะ จะอยู่ทางด้านขวามือค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลยโอเค อันนี้ก็จะเป็นหน้ามาตรวัดเรือนไมล์ของเรานะคะ มาตรวัดเรือนไมล์จะขนาดใหญ่ค่ะ สิบจุดสอง นิ้ว ถัดมาค่ะก็จะเป็นเครื่องเสียง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าจอเครื่องเสียงของเราประกอบด้วยอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นหน้าปุ่ม Home เลยนะคะ หน้าหลักของเราเลย ก็จะรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ แล้วก็ที่สำคัญจะมี Google Assistant ด้วยนะคะ ก็ดูแมปดูอะไรด้วยได้เลย อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆของรถยนต์เรานะคะ ดูสวยงามมากค่ะ ตั้งค่า เอ่อ ตัวนี้จะเป็นการตั้งค่าระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่นะคะ อันนี้จะเป็นการตั้งค่าของ Hondasensing อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่า อ่า บันทึกตำแหน่งนะคะ ของเบาะนั่ง อันนี้การตั้งค่าไฟค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าการ อ่า ขับขี่ของเรานะคะ ด้วยตัวเอง อ่า โหมดการขับขี่ของเรานะคะ จะมีทั้งหมด สี่ โหมดค่ะ จะมี Individual Mode ก็คือจะเป็นการตั้งค่าขับขี่เอง ก็คือเหมือนการออกแบบการขับขี่เองค่ะ แล้วก็จะมี เอ่อ Normal Mode ค่ะ โหมดการขับขี่แบบปกตินะคะ Econ Mode โหมดการขับขี่ประหยัดค่ะ แล้วก็ Sport Mode เราสามารถเลือกได้เลย ถัดมาค่ะ อันนี้ก็จะ อ้าว ขอ ขออภัยค่ะ ซ้ำเมนู อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ การตั้งค่า เอ่อ ลมยางนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการแจ้งเตือนแรงดันลมยาง เราสามารถ เอ่อ ถ้าสมมุติว่ามีลมยางอ่อนแล้วเราไปเติมลมยางอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถมาปรับเปรียบเทียบค่าที่ตรงนี้ได้เลย สัญลักษณ์ก็จะหายไปให้นะคะ แล้วก็กดการเปรียบเทียบ โอเค อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่ามิเตอร์ หรือแล้วก็ เอช ยู ดี ค่ะ เอช ยู ดี ก็จะเป็นภาพแสดงผลข้อมูลบนกระจกบังลมหน้านะคะ เราก็สามารถตั้งค่าจากตรงนี้ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นตั้งค่ากุญแจอัจฉริยะค่ะ นี่ก็ตั้งค่าประตู ใช้งานง่ายค่ะ เมนูใหญ่มองเห็นชัดเลย อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าทั่วไปตั้งค่าต่างๆ โอเคค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม สร้างประสบการณ์นะคะ อันนี้เขาจะเรียกปุ่มสร้างประสบการณ์ เราสามารถ หมุนปรับปุ่มตรงนี้ได้ค่ะ ก็จะมีโชว์ให้ดูหน้าจอตรงนี้ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราอยากปรับอุณหภูมิแอร์นะคะ เราก็สามารถมาปรับตรงนี้ได้เลยค่ะ เปิดปิดพัดลม เปิดซิงค์อะไรพวกนี้ค่ะ ก็กดออก นี้เปิดปิดเสียง ประมาณนี้นะคะ โอเค ถัดมาค่ะ ก็ จะเป็น ยู เอส บี นะคะ อ่ะ ช่อง เสียบสายชาร์จแบตค่ะ ของเราก็จะเป็นแบบ Type C นะคะ สองจุด เอ่อ ของเราจะมี สี่จุด สี่ช่องนะคะ จะมีหน้าสองหลังสอง Wireless Charger ค่ะ กำลังไฟจะอยู่ที่ สิบห้า วัตต์นะคะ แล้วก็ตำแหน่งเกียร์ค่ะ ปุ่ม Drive Mode นะคะ แล้ว แล้วก็ อี วี Switch ค่ะ เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮให้เหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไฟ สร้างบรรยากาศในห้องโดยสารนะคะ อันนี้เราจะตั้งค่าเป็นสีแรนดอมค่ะ ตอนนี้จะเป็นสีม่วงก็ดูสวยงามกันเลย เดี๋ยวเรามาดูหน้ามาตรวัดของเรากันบ้างนะคะ หน้ามาตรวัดของเรานะคะก็ ขออนุญาตปิดประตูสักครู่นะคะ กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะคะ ขออนุญาตปรับกล้อง โอเค อันนี้ก็จะเป็นหน้ามาตรวัดนะคะ เดี๋ยวเดินกดดูโหมดให้ดูว่า เอ่อ โหมดการขับขี่ สี่โหมดของเรามีหน้าตาเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็จะเป็น sport mode ค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็น เอ่อ individual mode ค่ะ ก็จะเป็นโหมดการขับขี่นะคะ ที่เราสามารถปรับ ตั้งค่าเอง มันก็จะมีภาพโชว์ให้ดูหน้าจอแบบนี้ แล้วก็สามารถเลือก ปรับตั้งค่าได้เลย แล้วก็โดยปกติแล้วเราก็ใช้ normal mode ค่ะ จะเป็นโหมดปกติแบบนี้ หรือถ้าอยากเรา เอ่อ ถ้าอยากขับแบบประหยัดนะคะ เราก็เลือก Econ Mode ได้ค่ะ โอเค แล้วก็หน้ามาตรวัดของเรานะคะ ก็สามารถปรับตั้งได้ หลายแบบนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เนี่ยค่ะ ถ้าสมมติว่าเราจะปรับตั้งค่าหน้าจอเราสามารถปรับจากตรงนี้ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นเปิดปิด วี เอส เอ แล้วก็เสียงเตือนขับขี่โหมดไฮบริดนะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะ ก็จะเป็นการตั้งค่าข้อมูลแสดงผลบนกระจกบังลมหน้าค่ะ มองเห็นกันไหมคะ นี่ค่ะ เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าเราจะเอาอะไรโชว์บนกระจกบังลมหน้า นี่ค่ะ เราก็สามารถปรับสูงต่ำได้ นี่เลื่อน เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ค่ะ เอ่อ เดี๋ยวนะคะ มองเห็นกันไหมคะ อันนี้ก็เลื่อนขึ้นนะคะ เลื่อนลงได้ แล้วก็ปรับ เอ่อ ปรับได้ค่ะ ว่าจะให้อยู่ตำแหน่งประมาณไหน ก็ปรับเอียงปรับอะไรพวกนี้ค่ะได้ ก็ตามความถนัดสายตาของเราเลย นะคะ ปรับเอียงปรับโค้งอะไรประมาณนี้ค่ะ โอเค แล้วก็ปรับความสว่างได้นะคะ นี่ อันนี้ปรับสูงต่ำ อันนี้ปรับความสว่าง อันนี้ก็คือเราปรับสุดแล้ว โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปรับแสงหน้ามาตรวัดเรือนไมล์ของเรานะคะ นี่ อันนี้เมนู Safety Support ค่ะ จะเป็นระบบช่วยเหลือ Hondasensing ของเรา นี้ตั้งค่า เอ่อ รัดเข็มขัดนิรภัย แล้วก็อันนี้จะเป็น เอ่อ การแจ้งเตือนความเมื่อยล้าขณะขับขี่นะคะ ตัวนี้เขาจะทำงานเองอัตโนมัติ เขาจะคำนวณจากพฤติกรรมการขับขี่ของเรานะคะ ถ้าสมมุติว่าเราขับรถทางไกลเป็นระยะเวลานานๆค่ะ ระดับขีดของตัวใต้ถ้วยกาตรงถ้วยกาแฟนะคะ เขาก็จะลดลงเรื่อยๆ ระดับสี่ก็คือยังปกติอยู่นะคะ ถ้าสมมุติว่าไปถึงระดับหนึ่ง แนะนำให้เราจอดรถพักนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ Navi ค่ะ เราสามารถเลือกแบบนี้ได้เลย เวลาเราเปิดแมปเปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถดูแมปดูเส้นทางจากหน้ามาตรวัดเรือนไมล์ของเราได้เลย โดยที่เราไม่ต้องละสายตาออกจากถนนเลยนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ Audio อันนี้ก็จะเป็น อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันค่ะ อัตราการขับขี่ อ๋อ ขออภัยค่ะ อันนี้จะเป็น อ๋อ ใช่ใช่ใช่แล้วค่ะ ขอ ขออภัยค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นบอกว่าน้ำมันที่มีคงถังนะคะ สามารถขับไปได้อีกกี่กิโลเมตร อันนี้ก็จะเป็นการชาร์จแบตเตอรี่ค่ะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นโหมดรถยนต์ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์เตือน เอ่อ ตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อ การตั้งค่าหน้ามาตรวัดของเรานะคะ ว่าเราจะโชว์แบบไหน อันนี้ก็จะ เนี่ยค่ะ เลือกได้ว่าเราจะเอาเมนูอะไรโชว์บนมาตรวัดของเรา ประมาณนี้นะคะ เราก็เลือกได้เลย แล้วก็ Guide Design นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการออกแบบหน้ามาตรวัดเองนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สี่ แบบค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมินิมอล อันนี้ก็จะเป็นแบบ cruise แบบนี้ แล้วก็ถัดมามินิมอลใหม่ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนสามมิตินะคะ อันนี้สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นแบบปกติค่ะ โอเค โอเคค่ะ เราสามารถปรับตั้งจากปุ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง ไฟหน้าของเราจะเป็นออโต้นะคะ นี่ มีไฟเปิดปิดด้วย แต่ว่าของเราก็จะเป็นแบบอัตโนมัติเลยนะคะ แล้วก็ เอ่อ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มควบคุม Hondasensing ให้ ให้ค่ะ ก็จะเป็นระบบล็อกความเร็วอัตโนมัตินะคะ แล้วก็จะเป็น อันนี้ก็เพิ่มลดบวกลบนะคะ กดปุ่ม cancel ค่ะ อันนี้ตกลงแล้วก็กดปุ่มตัวนี้ได้เลย อันนี้ก็จะเป็น L คาร์ นะคะ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถค่ะ ช่วยออกนอกเลน อันนี้ก็จะเป็นระยะห่างค่ะ โอเค เดี๋ยวเดินจะพาไปดู เอ่อ ภายนอกกันอีกทีนะคะ ว่าเวลาเราเปิดไฟหน้ารถ เปิดไฟเลี้ยวอะไรพวกนี้ค่ะ จะมีหน้าตาเป็นยังไง โอเค อ๋อ เดี๋ยวสักครู่ค่ะ เดี๋ยวเดินจะให้ดูกล้อง ด้านซ้าย อันนี้จะเป็น Honda Lane Watch ค่ะ ก็จะมีภาพโชว์ให้ดูแบบนี้นะคะ จะเปิดปิดเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวซ้าย อันนี้ก็จะเป็นกล้องรอบคันค่ะ โอเค แล้วก็เวลาที่เราเอ่อเปลี่ยนเกียร์ถอยหลังนะคะ ก็จะมีภาพโชว์ให้ดูที่หน้าจอด้วย แล้วก็เซ็นเสียงเซ็นเซอร์ แบบนี้ แล้วที่สำคัญนะคะ กระจกมองข้างด้านซ้ายนะคะ จะปรับลดลงอัตโนมัติเวลาเราเปลี่ยนเกียร์ถอยหลัง เพื่อให้เราเอ่อสามารถดูเส้นช่องจอดได้นะคะ ก็จะเพิ่มความสะดวกสบายให้เราเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันค่ะ นี่ตอนนี้ไฟจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแล้วนะคะ ภายในห้องโดยสาร อันนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวตรงกระจกข้างนะคะ ก็จะกระพริบแบบนี้เลย นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวด้านหน้า โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไฟท้ายนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เอ่อ พอดีพื้นที่ในโชว์รูมก็จะค่อนข้างคับแคบหน่อยนะคะ ก็เลย มองเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ก็ มันไม่เต็มมุม นี่ค่ะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับเบาะ ฝั่งคนขับนะคะ ก็จะปรับแบบไฟฟ้าให้เหมือนเดิม แล้วก็ฝั่งนี้นะคะจะเป็นตำแหน่ง เปิดฝากระโปรงหน้ารถนะคะ จะดึงสลักจากตรงนี้ได้เลย โอเค เดี๋ยวเราจะเปิดหลังคาซันรูฟให้ดูกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลังคาซันรูฟของเรา ก็จะประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ ส่วนไป ห้องโดยสารตอนหลังเราก็สามารถทัชแบบนี้ได้เลยนะคะ เพิ่มเติมนะคะสำหรับรุ่นนี้ ผู้โดยสารตอนหน้าของเรานะคะ สามารถ ปรับเบาะสูงต่ำได้ด้วยนะคะ นี่ ปกติแล้วเราจะเลื่อนหน้าหลังแล้วก็ปรับเอนได้อย่างเดียวนะคะ อันนี้ก็ สามารถปรับสูงต่ำได้ด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นการยกเบาะ ให้สูงขึ้น แล้วก็ ดันเบาะด้านหน้าได้ด้วย ปรับเอน เออ เครื่องเสียงแล้วก็ลำโพงของเราจะเป็นของ Bose นะคะ จะมีลำโพง สิบสอง ตำแหน่งกันเลยทีเดียว รับประกัน เครื่องเสียงค่ะ เพราะแน่นอน โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เดินต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยว ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจอยากเข้ามาชมรถสามารถเข้ามาชมรถได้ที่โชว์รูม ฮอนด้า อุบลของเรานะคะ ทั้งสาขาในเมือง แล้วก็สาขาห้วยคุ้ม แล้วก็สาขาวารินค่ะ สามารถเข้ามาชมรถจริงได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เดือนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ เดือนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เดือนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ